สวัสดีครับ แล้วมาพบกันแล้วนะครับกับรอบรู้คาทอลิกนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาคลายความสงสัยกันนะครับ เรื่องอะไรนะครับ ถ้าเราได้ไปดูใน Bible Diary นะครับ หรือว่ามีโอกาสได้ไปร่วมมิสซาวันอาทิตย์ของอาทิตย์ที่แล้วนะครับ อาทิตย์ที่ แปด สิงหาคม เขาจะระบุว่านะครับเป็นสัปดาห์ที่สิบเก้า เทศกาลธรรมดานะครับ ก็จะเป็นมิสซาวันอาทิตย์ธรรมดาทั่วไปไม่มีอะไรพิเศษนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปเปิดดูในปฏิทินการฉลองนักบุญนะครับ ในวันที่ แปด สิงหาคมของทุกปีนะครับ จะเป็นวันฉลองนักบุญดอมินิก อันนี้บางคนก็สงสัยนะครับว่า เอ๊ะ แล้วเขาระบุว่านักบุญดอมินิกฉลองทุกวันที่ แปด สิงหาคมของทุกปี แล้วทำไมวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตรงกับ แปด สิงหาแล้วเขาไม่ทำการฉลองนักบุญดอมินิก แต่เขาจัดเป็นมิสซาเหมือนวันอาทิตย์ธรรมดาทั่วไปนะครับ ทีนี้นะครับเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าลำดับความสำคัญของวันพิธีกรรมนะครับ เขาได้แบ่งเป็น สี่ ขั้นนะครับ ขั้นแรกก็คือขั้นสมโภช ขั้นสมโภชเนี่ยถือว่าเป็นขั้นที่สูงสุดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับสมโภชแม่พระ สมโภชพระเยซูนะครับ หรือว่านักบุญบางองค์ สมโภชนักบุญยอห์นบัพติสต์บังเกิด สมโภชนักบุญยอแซฟ สมโภชนักบุญเปโตรเปาโลนะครับ อันนี้คือขั้นแรก ขั้นที่สองนะครับก็คือวันฉลอง วันฉลองนะครับ ขั้นที่สามก็คือระลึกถึง และขั้นที่สี่ก็คือระลึกถึงไม่บังคับนะครับ ส่วนมิสซาวันอาทิตย์ทั่วไปนะครับ เขาได้จัดให้ไปอยู่ในวันสมโภชนะครับ สำหรับมิสซาวันอาทิตย์ธรรมดาทั่วไป และบางคนก็สงสัยนะครับว่า เอ๊ะ แล้วบางทีไปเปิดดูในปฏิทินพิธีกรรม หรือว่า Bible Diary เขาเขียนชื่อนักบุญมาโดดๆ เขาไม่ได้เขียนว่าฉลองนักบุญนี้นี้นี้ สมโภชนักบุญนี้นี้นี้ หรือว่าระลึกถึงนักบุญนี้นี้นี้ อยู่ดีๆเขาเขียนแต่ชื่อมาโดดๆ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่านักบุญองค์นั้นอยู่ระดับขั้นไหน อันนี้เราต้องทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็เป็นอันรู้กันโดยอัตโนมัตินะครับ ว่าถ้านักบุญองค์ไหนที่เขาไม่ได้เขียนลำดับขั้นของวันสำคัญทางพิธีกรรม ให้เรารับรู้ได้เลยว่าวันนั้นเป็นวันฉลองขออภัยนะครับ เป็นวันระลึกถึงไม่บังคับนะครับ จะจัดอยู่ในขั้นวันระลึกถึงไม่บังคับ ทีนี้เราย้อนกลับไปนะครับว่าเรารู้แล้วว่าวันลำดับขั้นของพิธีกรรมมีสี่ขั้น มิสซาวันอาทิตย์อย่างที่บอกแล้วว่าเป็นวันสมโภช ส่วนนักบุญดอมินิกที่เราฉลองในวันที่ แปด สิงหาคมมันเป็นวันฉลอง ฉลองอยู่ในขั้นที่สอง สมโภชมิสซาวันอาทิตย์อยู่ในขั้นที่หนึ่ง นะครับ และมันมาชนกันอย่างนี้นะครับ จะแก้ไขปัญหายังไงนะครับ ในนี้ก็มีระบุไว้ในหนังสือพิธีกรรมนะครับ อยู่ในหนังสือพิธีกรรม เขาก็ได้บอกในหัวข้อการที่ฉลองหลายโอกาสมาชนกันในวงเล็บที่เก้า ถ้าการฉลองหลายโอกาสเผอิญมาชนกันในวันเดียวกัน ก็ให้ประกอบพิธีของวันทางพิธีกรรมที่สำคัญกว่าตามตารางลำดับวันทางพิธีกรรม อีกครั้งนะครับ ถ้าการฉลองหลายโอกาสเผอิญมาชนกันในวันเดียวกัน ก็ให้ประกอบพิธีของวันทางพิธีกรรม ที่สำคัญกว่าตามตารางลำดับวันทางพิธีกรรม วงเล็บ เอ ซี หกสิบ นะครับ อ่า ทีนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าทำไมพระศาสนาจักรเขาถึงจัดเป็นพิธีมิสซาวันอาทิตย์ทั่วไปไม่มีอะไรพิเศษ ไม่มีวันฉลองนักบุญดอมินิก เพราะว่าลำดับขั้น นะครับ นักบุญดอมินิกฉลองอยู่ในขั้นฉลองขั้นที่สอง วันอาทิตย์วันสมโภชจะอยู่ในขั้นที่หนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อมามาชนกันเขาก็ได้ให้ เอาวันสำคัญกว่าวันที่อยู่ในขั้นที่สูงกว่ามาประกอบพิธีกรรม และแน่นอนก็คือวันสมโภชหรือวันอาทิตย์นั่นเองนะครับ วันนี้ก็คือ คลายความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมวันอาทิตย์ที่แปด สิงหาคมนะครับ พระศาสนาเขาถึงได้จัดให้เป็นมิสซาวันอาทิตย์ธรรมดาทั่วไป อันนี้ก็คือคำตอบนะครับ ส่วนตอนหน้านะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร จะมีเนื้อหาอะไร มานำเสนอนะครับ ก็ ฝากติดตามต่อในตอนหน้านะครับ วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ